สวัสดีคุณผู้ชมครับได้เวลาความสนุกกับนิวหนวดในสดๆ บทไม่มีนะครับวันนี้อยู่กับทีมรางรักพรางใจครับผมสวัสดีครับโอ้โหโรงงานใหญ่โต
ครับผม
ไม่มีใครทำงานเลยนะตอนนี้มายืนทำอะไรกันเนี่ย
มาคุยกับพี่นิวไง
อ๋อโอเค
ใช่ต้องต้องบอกให้ทุกคนแบบหยุดงานเพื่อมาคุยกับพี่นิวก่อนเพราะว่าคิวกว่าเขาจะได้มาเนี่ยมันยากมาก
โอ้โห ไม่ต้องพูด <laughs> นึกว่ามาประชุมลับกันเพื่อหาสืบหาคดีฆาตกรรมอะไรบางอย่างมาถึงแล้วถามเลยแล้วกัน
ครับ
สุดท้ายใครเป็นคนทำคดีฆาตกรรมมาใครฆ่า
อืมเอาจริงอ่ะมันต้องติดตามในทุกๆตอนครับแล้วก็ในทุกๆตอนเนี่ยมันเหมือนแบบเราไปตามสืบกับตัวละครทุกๆตัว
ครับ ไม่หรือว่าคนข้างๆหรือเปล่าเนี่ยคนเนี้ยไว้ใจไม่ได้นะเอาดีๆ
คือเอาจริงอ่ะมันมันเป็นไปได้หมดเลยทุกคน
เออ
คือก็อย่างที่บอกเลยครับต้องติดตามดูครับแล้วก็ตามสืบไปพร้อมกับตัวละคร
เออ แต่ถ้านิวเป็นคนดูตอนนี้นะถ้าดูละครอยู่เนี่ยคนที่นิวสงสัยมากที่สุด ก็น่าจะเป็นคนฝั่งนู้น
ไม่จริงแหละไม่ใช่ผมหรอกผมว่าไม่จริงฮะ
ไม่จริงพี่พลเพราะทุกเรื่องนะเอาจริงๆนะบทพี่พลนะเขาจะแบบว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนเร้นแบบลึกลับซับซ้อนนะพี่
จริงเหรอครับผมว่าเรื่องเรื่องนี้อาจจะเป็นนางเอกก็ได้ที่เป็นคนฆ่าทุกคน
เอ้ย
เอ อ
มันง่ายไปนิวไม่เชื่อ
<laughs>
character เขาเป็นยังไงพี่
คณินจริงๆเป็นเป็นผู้ชายที่แบบว่า ตั้งใจทำงานมากแล้วทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่หาเลี้ยงพี่น้องในบ้านแต่ด้วยบางอย่างในบริษัทนี้ทำให้เขาเก็บกดกดดันทำให้เขาต้องทำอะไรบางอย่างครับ
ฮะ ครับ เพราะว่าโดนบังคับไปตัดอ้อยนะฮะคุณผู้ชมตัดจนหลังคนหลังแข็งใช่เปล่า
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
คนละเรื่องกัน
เอาคนละเรื่องเหรอมาที่มะเหมี่ยวกันบ้างเราคิดกันใหญ่โตหรือเปล่าเอาจริงๆแล้วเราเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เราเป็นคนดีค่ะ
ทุกคนก็บอกตัวเองเป็นคนดีหมดนะ เออเริ่มไว้ใจไม่ได้จริงๆแล้วนะฮะแล้วความสัมพันธ์คนในบริษัทนี้มันเป็น
ใช่
feeling ไหนประมาณไหนดีไม่ดียังไงอะ
ตอนที่คุณทิวยังอยู่ก็จะเป็นเหมือนครอบครัวค่ะจะแบบสบายสบายชิลๆพนักงานเป็นกันเองจะแบบทำอะไรก็ได้แต่พอกลายเป็นคุณเทียนอย่างเงี้ยอะไรก็ดูเครียดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมเรียกว่าเป็นคนที่คอยกดดันทุกคน
ใช่
เป็นคนไม่ดีเป็นตัวซวย
ไม่ขนาดนั้น ใช
ใช่
อ้าว่ก็มาถึงปุ๊บพี่ชายเธอเดสมอลเล่ไปเลย
ไม่ก็ไม่คือเขาไอ้นี่ไปก่อนเขาเสียไปก่อนเราก็เลยต้องมารับช่วงต่อเขาแทนที่นี่
อ๋อ เออเฮ้ยอย่าบอกนะหรือว่า
หรือว่า
หรือว่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ฮะหรือ
เห็นไหม
ไม่ไม่ไม่ผมเป็นคนดี
อืมคนดีอีกแล้ว เสียงสูงเลยนะเมื่อกี้เนี้ย เห็นไหมคือบอกว่าไว้ใจใครไม่ได้ เรียกว่าเป็นโรงงานที่เหมือนกับจะมีเรื่องตลอดเวลาก็ต้องดูนะว่าไอ้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันซับซ้อนมันสนุกขนาดไหนแต่ confirm ว่าเข้มข้นแน่นอนแล้วก็ไปค้นหาคำตอบด้วยกันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรนะฮะแต่อยากถามถึงเบื้องหลังเพราะว่าพี่พลเนี่ยร่วมงานกับน้องๆมาตั้งแต่เรื่องแรกๆกันแต่ละคนมีพัฒนาการยังไงบ้างจนมาถึงเรื่องนี้ครับ
เอ้ยทุกคนดีขึ้นนะดีดีมากๆเลยครับ ดังน้องน้องก็
มาเหมียวมาเหมียว
เก่งมากมะเหมี่ยวใช่น้องมะเหมี่ยวโอเคเลยผ้าสี่สามสองเขาร้องไห้ได้เลยเก่งมากจริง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 ไม่ธรรมดา
อ๋อเหรอ จริงเหรอไม่เชื่อนิวไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออ่ะ
อ่ะลองสิห้าสี่สามสอง
ยังไงฮะ
action
ต้องไปดูในละครค่ะ
โคตรกดดันเลย
อ่ะ เนี่ยพี่พลพูดไม่จริงแล้วหนึ่ง
เอ้ยจริง
เออเออ
จริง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 ผมพูดจริง
เออเหรอ เออเออเออ ก็คือคนเนี้ยเขาแบบน้ำตาสั่งได้
สั่งได้เลยมืออาชีพมากใช่ครับ
เออเป็นคนเลิศ
ไม่ธรรมดา
เก่งมาก
เออนะงอแงบ้างไหมคนเนี้ยงอแงบ้างไหม
ไม่ค่อยนะโอเคนะ
ฮะ เออคำว่าไม่ค่อยนะแสดงว่ามีบ้างนะฮะคุณผู้ชม
ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้
หรอ
เสียงสูงนะฮะกับโดนัทล่ะครับพี่พลเป็นไง
โดนัทโอเคโดนัทโอเคครับ ร่วมงานกันมาตั้งแต่เรื่องแรกกันเนาะ
อืม
ดีครับพัฒนาการดีครับ
เออนะฮะเดี๋ยวเขาเป็นพระเอกใหญ่โตนะ
ครับผม โอ้แน่นอน
เออแน่นอนเลยเหรอ ก็ถูกแล้วนะฮะเอออ่ะแล้วน้องๆอ่ะร่วมงานกับพี่พลเป็นยังไงบ้างประทับใจยังไง
ก็พี่พลก็ยังเป็นพี่ชายที่น่ารักเสมอครับผมแล้วก็การแสดงก็ไม่ผิดหวังอยู่แล้วเขาเป็นแบบนักแสดงแบบฝีมืออยู่แล้วครับผม
เออ
เล่นด้วยกันแล้วสนุกครับจริงๆแบบเข้าซีนด้วยกันแล้วสนุกครับ
เออ เออ
เราก็เหมือนแบบนั่งดูเขาไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นไปด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เออก็คือค่อยๆเก็บรายละเอียดไป detail ต่างๆในการเล่นเนาะ
ใช่ ใช่
มะเหมี่ยวล่ะร่วมงานกับพี่พลเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ อ่ามีอะไรที่คาดไม่ถึงตลอดเลยค่ะ <laughs> อย่างแบบฉากธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยเขาไม่มีพูดเลยนะ
ฮะ อืม
เขาสามารถแบบทำอะไรก็ได้ที่ให้เราแบบ <gasps> อะไรวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเวลาเข้าฉากเหมือนแบบบางทีอะตาไปโฟกัสพี่พลว่าหูยเล่นสุดยอดเลยอะแล้วบางทีเราหลุดอะเหมือนแบบเราดูหนังอยู่แล้วก็เพลิน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อืม คอยตามไปด้วยเคลิม
คอยตามเพลิน
เออนี่ไงถึงบอกไงว่าไว้ใจตัวเขาไม่ได้เอาละฮะอยากให้ทุกท่านฝากละครเรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับสำหรับรางรักพรางใจครับเริ่มจากพี่พลก่อนเลยครับ
เพลิน
ครับก็อยากให้มาช่วยลุ้นช่วยติดตามกันครับว่า มันจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรื่องราวมันจะดำเนินไปยังไงครับฝากด้วยครับ
ค่ะก็อยากจะฝากติดตามรางรักพรางใจด้วยนะคะ คือทุกๆตอนทุกๆฉากมันจะมีแบบอะไรซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นไปหาคำตอบด้วยกันนะคะ
อย่างที่โดนัทครับ
ก็สุดท้ายนะครับก็ฝากด้วยนะครับก็ก็เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนครับเพราะว่านักแสดงทุกคนเนี่ยเต็มที่มากๆนะครับยังไงก็ฝากรางรักพรางใจไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมด้วยนะฮะ
อ่ะรางรักพรางใจนะครับผมสองทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับและกลับมาเจอกับสดๆบทไม่มีใหม่นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ